สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ OTOP บึงกาฬของเราอยู่ที่งานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีนะคะ ทางฝั่งซ้ายมือของแยมนะคะ ก็จะมีการจัดแสดงแล้วก็จัดจำหน่ายผ้าจากมูลนิธิศิลปาชีพนะคะ จากทั่วประเทศของเรานะคะ และรวมถึงมีการจัดแสดงนิทรรศการนะคะเทิดพระเกียรตินะคะ แล้วก็บริเวณฝั่งขวามือตรงนี้เลยนะคะ โครงการผ้านี่เลยค่ะ ผ้าจาก 77 จังหวัดนะคะ ผ้าที่ชนะการประกวดในโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินนะคะ อยู่บริเวณทางด้านนี้เลย จัดแสดงผ้าที่ผ่านการคัดสรรและก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นผ้าอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดนะคะ ที่สำคัญในงานนี้มีสินค้าที่เป็นงานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่ามากมายหลากหลาย จังหวัดแล้วก็หลากหลายร้านค้ามาจัดแสดงอยู่ที่นี่นะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวโอท็อปบึงกาฬของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมบูธผู้ประกอบการ OTOP บึงกาฬของเราดีกว่าค่ะว่าภายในงานนำสินค้าอะไรมาจัดแสดงบ้างค่ะ ตามแยมมาชมกันเลยค่ะ พอเข้ามาบริเวณงานนะคะ ที่นี่นะคะจัดแสดงอยู่บริเวณ Challenger 2 เมืองทองธานีนะคะ พอเข้ามาในประตูปุ๊บเนี่ยก็จะเจอนี่เลยค่ะ เป็นนิทรรศการผ้าไทยนะคะ สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินนะคะ มีผ้าที่ชนะเลิศการประกวดต่างๆนะคะ อยู่จัดแสดงอยู่บริเวณนี้นะคะ รวมถึงมีงานหัตถศิลป์จากศิลปิน OTOP มากมายหลายท่านเลยนะคะ ที่จัดแสดงอยู่บริเวณกลางงานค่ะ ตอนนี้นะคะยังกำลังเดินมาที่บูธผ้าอัตลักษณ์ OTOP ของแต่ละจังหวัดนะคะ ซึ่งมากันครบทุกภาคเลย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสาน ภาคกลางรวมถึงภาคใต้นะคะ มาที่นี่เนี่ยพาครอบครัวมาได้เลยนะคะ เพราะว่ามีสินค้าเหมาะสมกับทุกวัยเลยนะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ ที่ชอบงานผ้าไทยนะคะ ก็มากันได้ลูกหลานๆมีของกินชวนชิมพื้นถิ่นมากมายให้ได้ลิ้มลองกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ไปตามหากันดีกว่าว่าจังหวัดบึงกาฬของเรามีอะไรมานำเสนอให้กับลูกค้าบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะยามกำลังเดินมาที่บริเวณผ้าที่ชนะเลิศในการประกวดผ้าไทยนะคะ ในโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินนะคะบูธที่ได้รับคัดเลือกให้ชนะเนี่ยก็นำสินค้านะคะมาจัดแสดงอยู่ภายในงานด้วยนะคะ มากันหลากหลายจังหวัดด้วยกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า บึงกาฬของเราเนี่ยเจ้าไหนมาบ้างนะคะ ตามมาดูกันเลยนะคะ สินค้าที่เป็นงานหัตถศิลป์นะคะมีความสวยงามแล้วก็ประณีตมากๆเลย แต่ละจังหวัดก็จะมีสะท้อนเอกลักษณ์ของแต่ละชุมชนนะคะ มีความสวยงาม มากๆเลยนะคะ เจอแล้วค่ะสำหรับบูธ OTOP บึงกาฬของเรานะคะ นี่เลยนะคะ ผ้าขาวม้าหมักโคลนนาคีนะคะ เป็นผ้าขาวม้าที่ย้อมด้วยโคลนจากแม่น้ำโขงนะคะ จังหวัดบึงกาฬของเรามีผ้าอัตลักษณ์นะคะ ก็คือผ้าที่ย้อมจากโคลนแม่น้ำโขงและรวมถึงนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ เป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่มีความร่วมสมัยนะ แล้วก็น่ารักมาก ของคุณผู้หญิงของคุณผู้ชายมีครบหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ รวมถึงมีผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกนี่เลยค่ะ เป็นกระเป๋านะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นงานปักมือนะคะ งานปักมือลูกค้ามาดูกันได้นะคะ ลายปลาแม่น้ำโขงค่ะปลาจกเป็นราชินีปลาแม่น้ำโขงนะคะสำหรับใบนี้เป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมดเลย นะคะ จากกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านสะง้อค่ะ เดี๋ยว นี้นะคะบริเวณงานนะคะ นอกจากจังหวัดบึงกาฬเราแล้วนะ ยังมีอีกหลากหลายจังหวัดเลย ที่มาจัดแสดงในงานนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนรักผ้าแล้วก็แฟนพันธุ์แท้ OTOP ก็คือห้ามพลาดเลยนะคะ รวมถึงท่านใดที่ยังไม่เคยมาเลยว่า งานศิลปาชีพเรามีอะไรบ้างนะคะ อย่าลังเลเลยค่ะ มากันได้เลยนะ งานจะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่มาเลือกซื้อสินค้า OTOP ก็ได้นะคะ นี่จังหวัดบึงกาฬอีกแล้วนะคะ เป็นผู้ประกอบการน้องใหม่นะคะ ของจังหวัดบึงกาฬเรา สวัสดีค่ะคุณแม่ แนะนำตัวหน่อยค่ะ มาจากกลุ่มไหนอำเภออะไรคะ
ผ้ามาจากกลุ่มทอผ้า ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสามหนองนะคะ
จากบ้านสามหนอง
หมู่ 9 อำเภอโซ่พิสัยค่ะ
จากอำเภอโซ่พิสัยใช่ไหมคะ
ใช่
หนูทราบมาว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่แม่มีโอกาสได้มา
ใช่แล้วค่ะ
เป็นยังไงตื่นเต้นไหม
รู้สึกดีใจมากค่ะที่มีโอกาสนะคะ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้นำสินค้าอะไรมาแสดงภายในงานบ้างคะ
ค่ะ จะมีสินค้าลายส่งเข้าประกวดคือลายดอกบัวตูมนะคะ
ลายดอกบัวตูมลายไหนคะ
ค่ะลายนี้ค่ะ
โอ
ใช้
สว่ยมากลายดอกบัวตูมนะคะ
ค่ะ
ได้รางวัลเป็นรางวัล
ชนะเลิศอันดับ2นะคะ
อันดับ 2นะคะสวยงามแล้วก็
ค่ะ ของจังหวัดนะคะ
มีความเขาเรียกว่ารังสรรค์แบบด้วยความตั้งใจเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ปกติแม่ขายผืนละเท่าไหร่คะ
ปกติขายอยู่ที่บ้านผืนละ 900ค่ะ
900 บาทนะคะ
ค่ะ
สวยงามมากนะคะ ได้ภาพมัดหมี่สวยๆนะคะ เป็นผ้าที่ชนะเลิศในการประกวดของจังหวัดบึงกาฬของเรามาช่วยอุดหนุน ผู้ประกอบการน้องใหม่กันได้เนาะนี่เลยแม่อยู่ของบึงกาฬเรานะคะ อยู่ระหว่างเสาร์ที่ 22 แล้วก็เสาร์ที่ 21 นะคะ มากันได้เลยที่ Challenger 2 ระหว่างเสาร์ที่ 22 และ 21 นะ มาในล็อกนี้ได้เลยนะคะ บึงกาฬเราอยู่นี่จ้า ขอบคุณมากค่ะ นอกจากผ้ามัดหมี่ที่ชนะเลิศในการประกวดแล้วนะคะ ยังมีผ้าคลุมไหล่ผ้าขาวม้านะคะ ลูกค้าสามารถมาซื้อแล้วก็นำไปตัดได้เลย หรือว่าอยากได้
สำเร็จใช่ไหมแม่
สำเร็จก็มีจำหน่ายนะคะ
บ๊ายบายค่ะแม่
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อเลยนะคะว่าของบึงกาฬเราเนี่ยไม่มากันแค่นี้แน่นอนยังมีอีกหลายกลุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวยามจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ จริงๆยังมีน่าสนใจอีกหลายอย่างเลยนะ สืบทราบมาว่ามีผู้ประกอบการ OTOP บึงกาฬนะคะ อยู่ในบูธ OTOP พรีเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาตามหากันดีกว่าว่า OTOP พรีเมียมเป็นยังไงนะคะ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว เจอแล้วค่ะ เพราะว่ามาที่นี่นะคะ มาได้ตั้งแต่ 10 โมงเลย กว่าจะรู้ตัวอีกทีนึงนะคะ ก็ปิดนะคะ ตอน 3 ทุ่มนะคะ เดินเรียกว่า โอ้โห ครบทุกบล็อกเลยนะคะ กว่าจะปิดนี่ก็คือ 3 ทุ่ม ผู้ประกอบการ standby อยู่แม่แถม แม่แถมสวัสดีค่ะ
มอง
วันนี้มาแม่มานำเสนอหน่อยสินค้าจากบูธพรีเมียมมีอะไรบ้างจ๊ะ
โอ้ยเอวเอวเอว
วันนี้เป็นงานโซนพรีเมียมนะ
โซนพรีเมียมแม่เป็นยังไงเอ่ย เป็น
เริ่มต้นยังไง
สินค้าที่ได้รับการคัดสรรให้เป็นสินค้าขึ้นเครื่องใช่ไหมคะ
จ้า
มีอะไรนำเสนอบ้างมา
ก็ หนาว
หนาวใช่ไหมแม่
มีเสื้อคลุมใช่ไหมคะ
จ้ามีเสื้อคลุมค่ะ มีชุดเดรสค่ะ
โอ้ยสวยมากเลย
สวยไหม
สวยสวยนะคะ
สวยนะคะอันนี้ออกแบบมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
ราคาเท่าไหร่แม่
ราคาอยู่ที่1,500ค่ะ
1,500 บาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
CF กันได้มากันได้นะคะ ของบูธแม่แถมนะคะ แบรนด์ใบทองนะคะ เป็นสินค้าขึ้นเครื่อง
ผ้าฝ้ายใบทองแม่แถมศรีวิชัยค่ะ
ผ้าฝ้าย ใบทองแม่แถมศรีวิชัยใช่ไหมคะอยู่
ค่ะ
แม่มาขายเองนะคะ
ค่ะแม่มาเองเลยวันนี้ค่ะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะ
<laughs> อยู่บูธที่เสาร์ที่ 22 นะคะ ตัว F นะคะ อยู่ใต้ตัว F เลยมากันได้เลยค่ะ
มีเดรสหลายทรงค่ะ หลายสีค่ะ
โอ้ยสวยทั้งนั้นเลย
ในแม่มีอะไรนำเสนอบ้างแม่
ค่ะ วันนี้ก็เจาะไหล่นะคะ อยู่ที่1,200ค่ะ
1,200 บาทนะคะ
ค่ะ อันนี้ไม่เจาะไหล่อยู่ที่1,300 บาทค่ะ
อันนี้ 1,300 บาท
ค่ะ
ราคาน่ารักมากเลย นะคะ แล้วก็ โอ้ยยังมีสินค้าหลากหลายรูปแบบเลยเนาะแม
มีหลากหลายค่ะมีเสื้อมี่ชาย500 บาทค่ะ
ของคุณผู้ชายมีไหมคะแม่
คุณผู้ชายวันนี้ไม่ได้ขึ้นค่ะ บูธมันเล็ก
โอ้ของคุณผู้ชายก็มีนะคะ มาหาแม่แถมได้เลยนะ มีทั้งของคุณผู้ชายของคุณผู้หญิงนะคะ มีครบทุกรูปแบบเลยนะคะ
นี่เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะ800 บาทค่ะ
ฝ้ายเข็นมือก็มีนะคะ ราคาเพียง 800 บาท
ค่ะปลูกเองทอเองเข็นเองค่ะ ทุกอย่างเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมเปลี่ยน
เย็บเองด้วยค่ะ
จะได้เห็น
โอ้โห เอาเวลาเอาเงินไปเก็บไว้ไหนคะเนี่ย ทำเองหมดขนาดนี้
คอนอคอ
ธนาคาร
<laughs>
ธนาคารนะยาวๆยัง
กระโปรงสวยๆค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
เท่าไหร่คะแม่กระโปรง
900 บาทค่ะ
900 บาทเอวได้ถึงเท่าไหร่แม่
ไม่แพงค่ะ
free size เนาะ free size
ค่ะ free size ค่ะ
สวยมากเลยนะคะ ของแม่แถมก็สวยมากเลย นะคะ จากแบรนด์ใบทองนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีเป็นผ้าพันคออย่างนี้นะ ของบึงกาฬเรานะคะ ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งผู้ประกอบการสำหรับบูธพรีเมียมนะคะ บริเวณนี้ท่านใดมีโอกาสแวะเวียนผ่านมานะ มาเยี่ยมชมได้เลยจากจังหวัดบึงกาฬล็อก F30 นะคะ
บ๊ายบายค่ะแม่
บ๊ายบาย ไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะว่าตามหา OTOP บึงกาฬของเราภายใน Challenger 2 แห่งนี้ โอเค ยังมีอีกแน่นอนนะคะ สืบทราบมาว่ามีนอกจากจะมีงานผ้าแล้วนะคะ ยังมีหมู่บ้าน OTOP นวัตวิถีนะ มาจัดแสดงอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าว่า OTOP นวัตวิถีบึงกาฬเรามีอะไรบ้างค่ะ
มีลูกค้าถามว่างานจัดที่ไหนคะ
จัดที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ โซนอาคาร Challenger นะคะ มาได้ทั้ง Challenger 2 แล้วก็ Challenger 3 เลยนะคะ งาน Challenger 2 ก็จะเป็นงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีนะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ และที่กำลังจะไปคือ Challenger 3 นะคะ บริเวณนั้นก็จะมีการจัดแสดงสินค้าจากหมู่บ้าน OTOP นวัตวิถีจากจังหวัดบึงกาฬเราก็มาด้วยนะคะ ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่เราจะพาชม
พาชมบรรยากาศสินค้าภายในงานนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามานะคะ บรรยากาศก็คึกคักพอสมควรนะคะ งานศิลปาชีพเนี่ยไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเลยอย่าลืมไปร่วมกันสนับสนุนนะคะบริเวณนิทรรศการศิลปาชีพนะคะ ของมูลนิธิศิลปาชีพเนี่ยก็จะนำผ้าจากหลากหลายชุมชนนะคะทั่วทั้งประเทศมาจัดจำหน่ายแล้วก็นำรายได้เนี่ยเข้ามูลนิธินะคะ เรียกได้ว่าเป็นการ ช่วยชาวบ้าน หลากหลายชุมชนเลยรวมถึงชาวเขาด้วยนะคะ
นี่เป็นโซน
นี่เป็นโซน First Lady นะคะ รวมถึงเป็นโซนของศาลพลังประชารัฐก็มีนะคะ เวทีกลางค่ะมีการแสดงมากมายเลยนะคะหลากหลายรูปแบบทุกวันเลยรวมถึงมีศิลปิน มาให้ความสนุกกับพวกเรานะคะทุกวันทุกเย็นเลยด้วยนะ มาที่นี่เนี่ยครบจบที่เดียวตามสโลแกนที่ว่าจริงๆนะคะ มาที่เดียวเหมือนได้เที่ยวทั่วไทยเลยค่ะพี่โบ
เพราะว่าสินค้าที่มาออกบูธเนี่ยมาทุกภาคเนาะน้องยำเนาะ
ใช่ค่ะ มากันทุกภาคเลยนะคะ
เหนืออีสานกลางใต้รวบรวมสินค้าไว้ที่
ที่นี่ที่เดียว
Impact
Impact Challenger นะคะ
Challenger
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ถ้ายังไม่มีโปรแกรมไปไหนนะมากันได้นะคะ จัดถึงวันที่ 16 นี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ แน่นอนว่าวันสุดท้ายนี้ก็จะมีสินค้าราคาพิเศษอีกแน่นอนนะคะ แต่ถ้าอยากได้ของดีอ่ะบางอย่างมันก็จะมีจำกัดใช่ไหมคะพี่โบเพราะฉะนั้นรีบมากันตั้งแต่วันนี้เลยเพราะว่าของบางอย่างเป็นงานแฮนด์เมดมีเพียงแค่1ชิ้นเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าสินค้า
รีบมาจับจองแล้วก็เป็นเจ้าของกันเลยดีกว่าค่ะ
แล้วก็สินค้าเป็นสินค้าที่ผู้ประกอบการมาออกบูธจำหน่ายสินค้าเองเนาะน้องยำเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะได้ราคาจากเหมือนไปซื้อที่ชุมชนเลย
เหมือนไปซื้อที่จังหวัดเลยค่ะ ตอนนี้ยังก็จะเดินจาก Challenger 2 นะคะไป Challenger 3 นะแล้วก็จะลัดไปอย่างนี้เลยนะคะแต่ว่าถ้าลูกค้ามาแนะนำเลยว่าต้องเดินให้ครบทุกล็อกนะคะเพราะว่า ของดีเยอะมากนะคะผ้าก็เยอะนะคะงานหัตถศิลป์จักสานก็เยอะนะคะเครื่องประดับต่างๆก็มีของแต่งบ้านก็มานะคะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่โซนบูธปกตินะคะ แล้วก็กำลังจะเดินไปโซนโอท็อป
ใช่ค่ะ OTOP นวัตวิถีนะคะ
เจอหรือยังคะน้องแยมของจังหวัดบึงกาฬของเรา
เหมือนจะเห็นแวบๆแล้วนะคะพี่โบว่าบูธ OTOP นวัตวิถีของจังหวัดบึงกาฬเราอยู่บริเวณกึ่งกลางฮอลล์ Challenger 3 เลยนะคะ คือถ้าเข้ามา เดินเส้นกลางงานมานะคะก็จะเจอเลย OTOP บึงกาฬของเรานะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหมู่บ้านของจังหวัดบึงกาฬเรานะคะ เป็นชุมชน OTOP นวัตวิถีจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักมากเลยนะคะ แล้วก็ มีจุดเช็คอินนะคะ ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ลูกค้าทุกท่านแวะเวียนกันเข้ามาที่จังหวัดบึงกาฬได้นะคะ มาเยี่ยมชมแล้วก็เลือกซื้อสินค้า มีหลากหลายรายการเลยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็คึกคักมากๆเลยค่ะ มีสินค้าหลากหลายประเภทหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ มา ทำการจัดแสดงอยู่ที่ Challenger 3 นะคะ ของทานเล่นนะคะ อาหารว่างมานะคะ เป็นข้าวเม่าแปรรูปนะคะ หลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นกระยาสารทใบเตยข้าวเม่าคลุกนะคะ ข้าวแตนน้ำแตงโมกระยาสารทมันเทศนะคะ รวมถึง งานผ้าขาวม้าแปรรูปเป็นของที่ระลึกต่างๆ ก็มานะคะ มาช็อปช่วยชุมชนกันได้เลยนะคะ บริเวณเสาที่ 37 ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะพ่อวันนี้มีสินค้าอะไรมานำเสนอบ้างคะ
ก็มีหลายอย่างครับ
มีหน้ากากผ้านะคะ หน้ากากผ้าปิดจมูกได้นะคะ มีทั้งของผู้ใหญ่แล้วก็ของเด็กนะคะ มีกระเป๋า นะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าที่ทำจากผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายทอมือ โอเคนะคะ ของบึงกาฬเรานี่ก็มากันหลากหลายอย่างมากเลยนะ ยังมีเครื่องหนังรวมถึงมีงานเฟอร์นิเจอร์รากไม้นะคะ บรรยากาศตอนนี้เต็มไปด้วยความคึกคักมากๆเลยนะคะ สังเกตได้เลยนะ ผู้ประกอบการมาจากหลายชุมชน มาจากหลายหมู่บ้านมากๆ ทั้งหมดนี้นะคะ ผ่านการคัดเลือกเป็น OTOP นวัตวิถีระดับ A เลยนะคะ ก็คือระดับต้นของประเทศเลยนะ มาจาก 76 จังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ นี่เพื่อนบ้านของเรานะคะ จังหวัดหนองคายก็มานะคะ ชัยภูมิโซนนี้ที่แอมอยู่นี้ก็คือจะแบ่งกันเป็นภาคต่างๆนะคะ ภาคอีสานเราก็จะอยู่บริเวณเสาที่ 37 38 นะคะ ถัดไปก็จะเป็นภาคเหนือ ถัดไปก็จะเป็นภาคเหนือนะคะ
อุดรธานี อุดรธานี
อุดรธานี อุดรธานีนะคะ ธานีผ้าหมี่ขิด
จะถ่ายไหม จะถ่ายไหม
สนใจสินค้าชิ้นไหนก็คือสามารถสอบถามได้เลยนะคะ มาลองเลือกดูก่อนก็ได้ค่ะมาเดินดูบรรยากาศภายในงานก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซื้อก็ได้ นะคะภาคเหนือมากันครบทุกจังหวัดเลย สังเกตว่างานหัตถศิลป์ของไทยนี่เป็นงานพรีเมียมมากๆเลยนะคะก็คือ บางชิ้นทำเพียงแค่ชิ้นเดียวแล้วก็มีความประณีตแล้วก็ใส่ใจในกระบวนการทำนะคะนอกจากเราจะมาเห็นสินค้าสวยๆงามๆแบบนี้แล้วนะเดินผ่านแต่ละบูธเลยนะคะ แต่ละพื้นที่การจัดแสดงของแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะ เห็นถึงกระบวนการทำของแต่ละจังหวัดเลยนะคะว่าสินค้าบางอย่างมีกระบวนการทำยังไงค่ะ
ไปจบที่เพเข้ากับ
โอเคค่ะ อาหารพื้นถิ่นมีหลากหลายเลยค่ะ กาแฟสดก็มีนะคะ ลูกหยียักษ์จากแม่ปะเนียนค่ะ จากเกษตรกรบ้านหอคำนั่นเองค่ะ ลากไม้เฟอร์นิเจอร์ลากไม้สวยๆนะคะนี่เลย จากบ้านกลางดงสีชมพูนะคะ เป็นไม้กันเกาเฟอร์นิเจอร์ไม้กันเกาสวยมากเลยค่ะ ชุดเล็กชุดใหญ่มีหมดเลยนะคะ มาเลือกดูก่อนได้จะส่งถึงบ้านเลย รวมถึงมีเครื่องหนังของคนบึงกาฬนะคะ เครื่องหนังของคนบึงกาฬเค้กเครื่องหนังนะคะ วันนี้มีสินค้าใหม่มาด้วยนะคะภายในงานนี้ อย่าลืมนะจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ 16 สิงหาคมวันสุดท้ายมากันได้ตั้งแต่วันนี้เลยออกมาตอนนี้ได้เลยนะคะ ปีนี้มีความพิเศษมากนะคะปกติงานศิลปาชีพจะจัดทั้งหมด 3 Challenger นะแต่ปีนี้มีความพิเศษคัดสรรผู้ประกอบการ OTOP มาอย่างดีคัดสรรชุมชนนวัตวิถีมาอย่างดีคัดแล้วคัดอีกนะคะปีนี้จัดเพียงแค่ 2 Challenger เท่านั้นนะคะ และนี่เลยนะคะอีกหนึ่งกลุ่ม OTOP สินค้า OTOP ที่ห้ามพลาดเลยสำหรับผ้าย้อมครามวิรัตผ้าย้อมครามนะคะ ปกติแฟนคลับนี่ต้อง CF ผ่านไลฟ์สดนะคะวันนี้มีความพิเศษมากต้อง มาดูกันได้ที่งานนี้เลยนะคะ สินค้าดีสินค้าเด่นนี้ต้องยกให้จังหวัดบึงกาฬของเราเลยนะคะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความคึกคืนนะคะแยมก็พาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมดูว่าแต่ละบูธของจังหวัดบึงกาฬเรานำสินค้าอะไรมาจัดจำหน่ายกันบ้าง อย่าลืมนะคะ ลูกค้าสามารถมาช่วยกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 16 สิงหาคม ณ Challenger เมืองทองธานีนะคะ Challenger 2 และ Challenger 3 นะคะ มากันได้ตั้งแต่วันนี้เลย ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 3 ทุ่มเลยนะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ สนับสนุนสินค้า OTOP 1 ชิ้น รายได้กระจายสู่ท้องถิ่นให้มีกินมีใช้หลายครอบครัวค่ะสำหรับวันนี้ยังต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ